นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพารถมาดู 1 คันนะสำหรับภารกิจรักของเราวันนี้นะฮะ เป็น Honda Civic นะครับ 1.8S นะครับ สีดำ ล้อ RPF1 นะขอบ 17 คันนี้ปี 2010 นะครับ ไฟท้ายเหลี่ยมแล้วเรียบร้อยนะครับ เดิมสนิททั้งคันนะ มี part มารอบคันนะครับ แล้วก็ ไฟท้ายยังใสๆอยู่เลยนะแปดเหลี่ยมแล้วนะฮะ ก็คือเป็นตัวสุดท้ายละ คันนี้นะฮะก็จะเป็น 1.8S นะครับ ที่มี ABS Airbag นะครับ แล้วก็ แต่งมาเรียบๆนะครับ ใส่ล้อให้ชุดหนึ่งนะฮะ มีชุดแต่งมารอบคันนะ แล้วก็ดูภายในนะครับ ภายในสีดำนะฮะ เป็นเบาะดำแผงประตูข้างสีเทานะครับผ้าหลังคายังสะอาดสวยๆเลยนะ แล้วก็ ถ้าใครขับ FD แล้วต้องการจะได้เบาะดำ ภายในสีแบบนี้นะครับ ก็จะต้องมีประมาณ 3-4 หมื่นนะในการเปลี่ยนนะครับ พวงมาลัยก็จะมีมัลติฟังก์ชันให้นะกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ ดูนะครับ รถยังเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะฮะ เปิดมานะฮะให้ดูด้านข้างก่อนนะครับไฟหน้ารมดำนะ ไฟหน้า
จะส่งมาแล้ว
ใหม่เรียบร้อยนะครับรมดำมานะฮะห้องเครื่องยังไม่มีการเยิ้มนะครับ แท่นเครื่องทรุดนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไม่สะท้านนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปลองขับดูนะฮะ ไดสตาร์ทไดชาร์จทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพเดิม ฝาครอบแบตกล่องครอบแบตอยู่เหมือนเดิมครบนะครับ ไม่มีอะไร หายไปเลยนะ แล้วก็คันนี้ rack พวงมาลัยนี่ยังแน่นๆอยู่นะฮะยังไม่มีการ ตอดยังไม่มีการ มีเสียงนะฮะ แล้วก็ลูกรอกสายพานไม่มีดังนะครับคันนี้ จุดอ่อนของ FD คันนี้ได้รับการแก้ไขมาหมดแล้วนะฮะ ไปลองวิ่งกันดูนะครับพวงมาลัยหนึบดีนะฮะได้ล้อ17ไปแล้วก็หน้ากว้าง8นิ้วไปเนี่ยก็ทำให้พวงมาลัยหนักขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็กำลังดีครับเวลาเราขับไปไวจะได้ มีการถือพวงมาลัยที่นิ่งนะทรงตัวดีนะครับ ยังคมอยู่นะพวงมาลัยยังคมอยู่แหลกยังคมลูกหมากยังคมอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของ ช่วงล่างเนี่ยเงียบหมดทุกจุดนะครับ โช้คนี่ยังตึงๆอยู่เลยนะ ยังไม่ย้วยยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอัตราเร่งกันครับเดี๋ยววันนี้นานๆทีเราจะได้เอารถออกไปขับข้างนอกนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ สำหรับ FD นะครับเป็น 1.8 นะฮะก็จะเป็นเครื่อง R18 140 แรงม้านะครับแผ่นปัด100 cc นะครับลงพื้นจริงๆก็ประมาณ110 115 120 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูลากเกียร์ครับ ไปแล้วครับเกือบ redline ได้นะเดิมๆนะเดิมๆเดิมๆท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ เดี๋ยวเราดูตอนเข้าโค้งนะ ว่าเป็นยังไงรถคันนี้วิ่งมา140,000นะครับ140,000แท้เลยนะฮะลูกค้าเก่าเจ้าของเก่าที่เข้าศูนย์มาตลอดนะครับดูแลมาอย่างดี นะฮะ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าเข้าโค้งเป็นยังไงนะครับได้117ไป ยางเป็นคัมโฮนะ ก็เข้าได้นะครับรุ่นนี้ล้อหลังจะมีข้อเสียนิดนึงนะฮะว่ามันจะแบะออกนิดนึงนะ เนื่องจากรถเป็นรถขับหน้าแล้วมีความยาวนะครับถ้าเกิดล้อหลังไม่แบะเนี่ยท้ายมันก็จะโยนนะฮะเขาก็เลยทำให้ล้อหลังแบะนิดนึงนะครับแล้วใครไปใส่ปรับ camber ให้ล้อตรงเนี่ย แนว drag เนี่ยบอกไว้เลยนะฮะ ท้ายมีสิทธิ์โยนได้ถ้าเกิดเจอถนนลื่นๆนะครับ ลองลากเกียร์ดูนะ ก็ลากได้นะฮะลากถึง 6,000 7,000 รอบได้นี่ถือว่ารถสมบูรณ์นะครับ ดูกันไปยาวๆเลยนะฮะ FD Auto 5 Speed เนี่ยเราเล่นเกียร์ที่ คันเกียร์เนี่ยเล่นได้เหมือนเกียร์ธรรมดานะและเกียร์แม่งทนมากนะฮะเราสามารถจะ ใส่เกียร์ N นะฮะแล้วก็เหยียบคันเร่งค้างไว้ 3,000 รอบแล้วดึงมาที่เกียร์ 1 โดยที่เกียร์ ยังไม่พังได้นะฮะ แต่ Honda มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันเกียร์ยี่ห้ออื่นของเขาที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยพยายามอย่าใส่นะ ใส่ยังไงก็ได้ให้มันมียี่ห้อ Honda อยู่ข้างขวดนะครับ แล้วมันจะดีกับมันมากนะ แล้วมันอึดมากครับเกียร์ลูกนี้ออโต้5 speed นี่ฮะความเร็วเดินทางนะครับเกียร์ผมตอนนี้ดึงมาที่เกียร์3นะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองขับเกียร์ D ดูนะฮะแล้วลองใช้เท้า kick down ดูนะผมก็เป็นส่วนตัวก็ใช้ FD อยู่แล้วนะครับก็เลยจะรู้จังหวะ kick down ดี ถ้าเกิดว่ารถสมบูรณ์นะครับสดๆระบบเกียร์สมบูรณ์ระบบเครื่องสมบูรณ์ลิ้นปีผีเสื้อสะอาดเนี่ย kick down ได้ตามเท้าเลยนะ เนี่ยเหยียบไปเหยียบไป พอเราปล่อยคันเร่งเกียร์มันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เนี่ยพอเรากดคันเร่งไปเกียร์ก็จะขึ้นมาปื๊ดเนี่ย ลากไป แป๊บๆก็103 104ความเร็วเดินทาง FD นี่130 140เป็นเรื่องปกติมากนะครับมันเป็นรถที่ ความเร็วเดินทางสูงมากนะ โดยที่รอบไม่สูงด้วยนะสัก 2,500 รอบเนี่ยก็ไป140ละ แล้วก็ ค่อนข้างเดินทางเกียร์5เกียร์สุดท้ายของเขาเนี่ยรอบค่อนข้างต่ำนะครับก็จะทำให้ ประหยัดน้ำมันนะฮะผมเคยใช้อยู่ E20 เนี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณ13โล14โลลิตรนะครับ E85 นี่11โลลิตรนะ แต่ต้องจูนนะฮะเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็จูนถ้าไม่งั้นมันก็อัตราเร่งไม่ได้ถ้าไม่งั้นส่วนผสมไม่ได้เนี่ยมันก็จะ เทคก็จะเปิดไม่ชัดเจนนะฮะ แต่ตัวนี้เป็น IV Tech ครับเทคหมุนนะผมเรียกว่าเทคหมุน รอบมันจะมาตั้งแต่รอบต้นถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ารอบมันมายังไงอ่ะเดินท่อทั้งเส้นโดยที่ไม่มีพักกลางจะได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะ ว่าเทคมันจะคอยหมุนเปิดหมุนเปิดไป 2,000 เนี่ยมันจะเปิดแล้วรอบหนึ่ง แล้วพอรอบสูงก็จะเปิดสุดนะครับ มันก็จะ อยู่อย่างนี้เลยนะ เสียงนี่จะเป็นแบบว่า เหมือนเทคเปิด2รอบนะฮะ ถ้าใครจูนเก่งๆจูน iVTEC ได้เนี่ยเฟี้ยวเลยบอกให้ บางคนบอกให้ผมล็อกเทคนะฮะล็อกเทคให้มันเปิดเฉพาะ เหมือนรถรุ่นเก่านะผมบอกเลยว่าวิ่งดีสู้เท่า iVTEC ไม่ได้นะ ถ้าคนจูน iVTEC ได้ด้วยเนี่ยเท่าที่ได้ยินมาก็จะมี Shop of Epo เนี่ยฮะที่เขาจูนเทคได้ครับส่วนใหญ่ก็จะปิดทิ้งกันหมดให้เทคเปิดทีเดียวตอน 5,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็จะเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันก็จะเสียอัตราเร่งด้านเดินต้นไปนะนั่นคือเอาไว้แข่งเลยนะรอบสูง แต่เวลาเราออกตัวธรรมดาเนี่ยมันจะอืดมันจะรอรอบหน่อย ดูกันยาวๆครับเพราะว่าผมถ่ายคลิปมาต่อกันนะ2อัน เนี่ยมันก็ขับได้ใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยใช้คลิกดาวเท้าเลยผมเนี่ย พอคาคันเร่งนะครับรอบก็ลงเกียร์ก็เปลี่ยนนะสมบูรณ์นะครับเกียร์เครื่องเกียร์คันนี้ รถ FD ไม่ต้องมีปัญหาเลยมากครับถ้าเกียร์มีปัญหา ไฟเกียร์กระพริบกระพริบเนี่ยก็ล้างโซลินอยด์ก็หายนะฮะ เกียร์เริ่มจะแล้วน้ำมันเกียร์ร้อนเนี่ยก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ทิ้งนะ ไม่มีอะไรมากครับเกียร์มันทนมากครับเกียร์ torque 200 แรงม้าเนี่ยเฉยๆสำหรับมันเลยนะ มันสามารถได้ถึง200แรงม้านะฮะ เนี่ยฮะลองดูฮะอัตราเร่งดีนะครับ อัตราเร่งดีแล้วก็ ขับกลางฝนนี่ใช้ได้เลยนะฮะ ช่วงล่างดีนะครับเงียบ ผมก็ เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ FD มานะครับ ก็คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Best Car Center นะครับแล้วก็ รถคันนี้ก็จะ ทดลองให้บอสเอาไปใช้นะครับขับดูความผิดปกตินะครับเพราะว่า FD ปี 10เนี่ยส่วนใหญ่เวลามาตะเข็บหม้อน้ำชอบมีปัญหานู่นนี่นั่นนะฮะ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมลองลากเกียร์ดูตอนเนี้ย ถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนความร้อนมันขึ้นละ แต่นี่ยังนิ่งกริบอยู่เลยขึ้นครึ่งเดียวปกตินะฮะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ Civic FD นะฮะ คนก็ยังหาซื้ออยู่ โดยเฉพาะตัว 2.0 เนี่ยที่มันมี Paddle Shift มาจากโรงงานเนี่ยตอนนี้ก็คนก็ยกเครื่อง 2.4 ใส่กันเยอะแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนนะว่ามันจะต้องพังตอนไหนเพราะดูแล้วว่ามันเครื่องมันทนครับมันต้องใช้ได้อีกนานนะฮะ คันนี้วิ่งมา 140,000 นะดูจากในคลิปสบายๆเลย 300,000 ยังวิ่งได้ฮะไม่ต้องห่วง เนี่ยความเร็วเดินทางเนี่ยครับรอบยังไม่ถึง 1,200 นะครับอยู่พันหน่อยๆรถติดในรอบต่ำนะครับไม่ต้องกลัวเลยเรื่องการกินน้ำมันนะสำหรับ FD สบายๆเลย แล้วก็ใช้น้ำมัน E20 ได้นะฮะ มันไม่ได้กินขนาดนั้นนะ ใช้ E20 โซฮอล์95 ได้ ตอนนี้ไม่หนีกัน น้ำมันก็ลงต่อเนื่องตอนนี้ วิทยุก็จะเป็นเนี่ยฮะ ในส่วนของแผ่น CD 6 แผ่นภายในดำนี่ครับ เบาะดำ USB AUX มีให้หมด CD 6 แผ่น multifunction มีให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ AUX ต้องไปต่อเพิ่มมาเองนะ วิทยุก็มีฟังก์ชันมาให้นะครับ แต่เราจะไปต่อเอง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ Best Car Center ได้นะครับ ขอบคุณครับ